กลับมาเรื่องของน้องนนท์กันต่อนะครับแต่ว่าพี่โจคือดูแล้วเนี่ยเหมือนกับน้องเขาจะเป็นคนขี้อายหน่อยๆเนาะคือพูดน้อยแล้วก็
ใช่
บางทีน้องเขาตื่นเต้นแบบจะ ออกมาคือตื่นเต้นมาก
คือ ตื่นเต้นมากสั่นๆเข้าใจน้องเขาประมาณนึงเขาอาจจะเขินกล้องนะเขินกล้องหรือว่าอาจจะแบบ
อ๋อ
เหมือนกับเขินคนที่ไม่สนิทอ่ะ พี่เจริญก็แต่พี่เจริญไม่น่าจะเขินแล้วล่ะ
แต่พี่โจก็ไม่บางแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่นี่
หนา
แหมอะไรเล่าคือจริงๆที่ผมบอกอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะผมมีภาพมายืนยัน
ครับ
ไงจะบอกแล้ว <laughs> นี่เห็นกันแล้วถ้าเกิดขี้อายเนี่ยไม่น่าจะทำถึงขนาดนี้ไม่น่าจะกล้าแต่งโอ้โห
พี่โจมันเป็นบางอารมณ์อยู่กับเพื่อนอาจจะรับน้องอาจจะแบบว่าอยู่เป็นแก๊งซ่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือเรื่องของความกล้าแสดงออก
อ๋อ อืม อืม
กับคนที่สนิทด้วย
อ่า
แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของพรสวรรค์แล้วเนี่ย
ครับ
นอกจากเขาจะเป็นคนที่เสียงดีขนาดนี้แล้วนะเขายังเป็นคนที่แต่งเพลงด้วย
ไอ้แต่งเพลงได้เองด้วย
เอาง่ายๆคือเขาเป็นโปรดิวเซอร์ตัวเอง
โอ้โห
แต่งเองร้องเองเลย
พี่เจริญอย่าบอกว่าพี่มีคลิปที่น้องเขาร้องเพลงที่เขาแต่งเองด้วย
เฮ้ย เป็นคลิปหลุด
แต่น้องก็ไม่ได้แต่งหญิงร้องเพลงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เฮ้ยไม่รู้
เมื่อกี้เห็นเขารูปเขาแต่งหญิงอ่ะ
<laughs> เราไปดูดีกว่าว่าน้องแต่งเองร้องเองเป็นยังไงพิเศษครับสำหรับชาว V Reporter ครับ
ก็ยังคงอยู่ที่เดิม อยู่ในใจเสมอ หมอกจางๆในสายลม แสงอุ่นๆตอนเช้า โลกยังคงจะหมุนไป แต่ใจยังหยุดอยู่ที่เดิม
เป็นยังไงล่ะ นี่ผู้เข้าแข่งขันของเราแต่ละคนนะไม่ธรรมดาจริง
ไม่มีใครธรรมดาทั้งนั้นแหละ เพราะนี่คือรายการ The Voice เสียงจริงตัวจริงนะครับ ต้องอะไรไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ดูรายการอยู่ แล้วก็อยากดูคลิปย้อนหลังนะครับ ไปดูได้เลยที่ www.thevoicethailand.com ครับ
เอาละครับและในวันพรุ่งนี้นะครับรายการของเราจะหยิบยกเอาผู้เข้าแข่งขันคนไหนที่ผ่านรอบ Blind Audition มานำเสนอกันแบบเจาะลึกแบบนี้นะฮะก็ต้องติดตามได้ที่นี่ที่เดียวกับรายการ
V Reporter
Presented by The Base Condominium ครับเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 1 ทุ่มนะครับวันนี้ผมกับพี่เจริญลาไปแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย